สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลายคนครับอาจจะได้ยินชื่อเเม่พุธครับ มื้อนี้ครับ ผมได้ฟังเรื่องราวความฝันจากเเม่พุธ แล้วก็ความฝันให้ผมฟังเนาะละเอียดยิบเลย เเม่พุธถูกเลข 487 หรือ 478 นี่แหละครับ เราถือเลขครับ แล้วก็ถูกเลขจนได้ออกรถป้ายแดง เรื่องจริงเเม่พุธถูกเลข 3 ตัว ทั้งตรงทั้งโต๊ดครับ แต่หลังจากที่ว่าเราถือเลขแล้วเรามาฝันว่าตัวเองถูกเลขจนได้ออกรถป้ายแดง เรื่องราวทั้งหมดที่ผมจะพูดครับ ปกติคือเเม่พุธเนี่ยครับยังมากแกซื้อเลขไม่เกิน 50 บาท แกก็ถูกเลข 3 ตัวครับ ก็ถูกเลข 50 บาทนี่แหละ แต่ในความฝันคือถูกจนได้ออกรถป้ายแดง แล้วก็ยังงงเจ้าของอยู่เวลาปกติเจ้าของก็ซื้อเลขบ่เกิน50นะ แต่ในความฝันคือแม่นได้ฮอดรถป้ายแดง แสดงว่าคือสิซื้อหลายคัก เราเคยฝันหลายรอบมากครับ ฝันที่เกี่ยวกับว่าอาบน้ำในสระทองคำแล้วก็จุดธูปเลขได้ 6-7 งวดพุ่นแล้วก็ถูกครับ แล้วก็มาเลขพุ่นแล้วก็ถูก แต่ว่างวดนี้คือเเม่พุธได้เลข 478 3 ตัวตรงๆ แต่ได้ 50 แค่นั้นครับ 50 แต่ได้ 3 ตัวตรงเนาะก็ถือว่าโอเคครับ มื้อนี้ครับขออนุญาตเล่าความฝันของเเม่พุธให้ทุกคนได้พิจารณาครับ 16 กันยายน 66 แกฝันว่าแกถูกเลขจนได้ออกรถป้ายแดง แต่เรื่องจริงแกก็ถูกเลข 3 ตัวนะครับ แต่ก็ถูกไม่เยอะ แต่ในความฝันกลับเป็นว่าถูกเยอะมากจนได้ออกรถป้ายแดง แกฝันหลังจากที่ว่าเลขออกแล้วไม่กี่วันเป็นฝันเลยล่ะ เขาเอารถมาให้แกครับอยู่บ้าน เขามาบอกว่าเป็นรถของขวัญสัมมนาคุณสำหรับคนที่ถูกหวยว่าสันเเม่พุธถามว่าดีใจไหม ตอบได้คำเดียวครับว่า ซื่อๆเฉยๆบ่ไหนนะครับ ถ้าคนมีปกติมีปฏิกิริยาชอบอะไรมากๆนี่คืออาจจะไม่ออกก็ได้ แต่ในความฝันของเเม่พุธแกบอกว่า แกรู้สึกเฉยๆรู้สึกซื่อๆบ่มีความตื่นเต้นหยังเลย รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร แกขับรถไม่เป็นครับ แกก็เลยบ่รู้สึกตื่นเต้น เขาบอกว่าเขาเอารถมาจอดให้ป้ายแดงพร้อมได้แล้วก็มีการถ่ายรูปมอบกุญแจอธิบายนู่นนี่นั่นในความฝันให้ฟัง แต่แม่นี่รู้สึกซื่อๆบ่ได้รู้สึกอีหยังเลย เพราะว่าเป็นหยังครับบ่ฮู้เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นหยังครับ ถึงบ่รู้สึกจังได๋ก็ขับรถบ่เป็นก็เลยบ่รู้สึกอยากได้ แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นของขวัญสัมมนาคุณให้คุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ถืกเลขหลาย เขาก็เลยเอาของสัมมนาคุณมาให้ แต่ความรู้สึกของตัวเองคือไม่ชอบเลย ไม่อยากได้เลย เพราะว่ากูขับรถไม่เป็นเพิ่นว่าก็เลยรู้สึกเฉยๆสินะครับ แต่ก็รับไว้นะ ในความฝันคือรับไว้ด้วย เพิ่นก็ขึ้นมานั่งขึ้นมาบีบแตรขึ้นมานู่นนี่นั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ขับนะเพราะว่าเพิ่นขับรถบ่เป็นครับ ถามว่าสวยไหมสวย ผมก็เลยถามว่ามันเป็นรถกระบะเป็นรถเก๋งหรือเป็นรถอีหยังซะเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นรถ ใหญ่ๆล่ะยนต์ใหญ่ๆแต่ บ่ฮู้นะว่ามันเป็นรถลักษณะแบบใดครับนะเป็นรถใหญ่ๆสวยอยู่สวยอยู่แต่มันรู้สึกเฉยๆเพราะว่าขับรถบ่เป็นนั่นนะ ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ย เอามาหยังน้อคือบ่เอาเงินมาให้ข่อยน้อว่าซั่นประมาณนั้นว่าซั่นในความฝัน แต่ในความฝันคือได้จับได้บายได้คำได้นั่งรถเลยได้บีบแตรพร้อมเลย ผมก็เลยถามว่าในความฝันถือเลขอีหยังล่ะในความฝัน บ่ฮู้ว่าเจ้าของถือเลขอีหยังแต่เขาบอกว่าถูกเลขเยอะก็เลยเป็นของสัมมนาคุณ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองถูกเลขอะไรหรือสิเป็นย้อนว่าถือเลข478นี่บ่ก็เลยเอามาฝัน แต่ก่อนที่เเม่พุธเราจะฝันแล้วก็ถูกเลข478แล้วเราก็ก่อนมาฝันครับ ป้ายแดงครับที่ว่าเเม่พุธฝันเห็นและก็เป็นเจ้าของรถที่เขาเอารถป้ายแดงมาให้ ตัวเลขทะเบียนรถครับคือเลข8764 8764ครับนี่คือตัวเลข รถ งวดที่16กันยายน66อาจจะมาไหมอาจจะมาก็ได้เนาะ เห็นบ่ครับแปลกบ่ เมื่อกี้เเม่พุธถูกเลข478งวดนี้ทะเบียนรถมันก็ยังมี478คือตัวเก่าอยู่เลย หรือมันจะมาตัวไหนบ่นี่งวดนี้ อาจจะมา876หรือ764บ่ หรือ864บ่ อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้นะเดี๋ยวผมจะตัดให้ด้วย876หางหนึ่ง764หางหนึ่งแล้วก็864หางหนึ่งครับนี่3หางครับ ได้3หาง นะครับลองพิจารณาเบิ่ง เผื่อมันจะมาหางใดหางหนึ่ง แต่อย่าลืมครับอย่าลืมไปกลับเล่นนะ876อาจจะเป็น816นะครับ764อาจจะเป็น164ก็ได้แล้วจะไปกลับเล่น ผมจะไม่กลับให้แต่ว่าผมจะแยกเลขให้ครับว่ามันจะมีตัวไหนบ้าง876 764 864 764ก็มีมานี่ครับนี่คือตัวเลขของเเม่พุธ ผมเลยถามว่า แล้วแม่มักตัวใดแห้งแห้งมีบ่ แม่ก็บอกว่า แม่ก็บ่ฮู้เด้อแม่จะซื้อตัวใด แต่ที่แน่ถึงแม่เลือกได้ชอบได้แม่ก็ซื้อบ่เกิน50 บาท นี่คือตัวเลขของเเม่พุธครับ ถึงแกชอบได้ไม่ชอบได้สุดท้ายแกก็ซื้อเลขตัวละ50 บาทนะครับ นี่คือโชคของเเม่พุธครับ ถืกเลขจนได้ฮอดป้ายเเดงครับเราก็ยังมันงงอยู่ว่าถือเลขอีหยังเนาะได้ฮอดป้ายเเดงเนาะปกติก็ซื้อตัวละ50 บาท50 บาทอยู่ ประมาณนะครับแต่งวดนี้เเม่พุธก็ถูกเลข478แล้วก็487ครับได้ทั้งตรงได้ทั้งโต๊ดด้วยแต่ว่าอย่างละ50 บาท อย่างละ50 บาทก็ได้หลายเลยนะเนาะ ตรงๆเลยก็ได้หลายเติบเลย50ไม่ใช่น้อยนะครับเนาะ บาทหนึ่ง 400 บาทหนึ่ง 400 10 บาทก็ 4,000 บาท 4,000 ก็ได้หลายหมื่นเติบครับ ได้หลายหมื่นเติบอยู่เนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ นี่เป็นความฝันต่องวดของเเม่พุธ และก็เป็นตัวเลขความฝันของเราครับ ได้รถป้ายแดง ถืกเลขจนได้รถป้ายแดงครับ บ่แน่ครับ เลขป้ายแดงตัวนี้อาจจะมาก็ได้ อาจจะเป็นหางใดหางหนึ่งก็ได้ แต่ก็อย่าลืมไปตัดเล่นครับ อย่าลืมไปตัดเล่น แต่ว่า 478 นี่มันออกแล้ว 67 มันก็ออกแล้ว หรือมันจะมาตัวไหนเนาะ 78 มันก็ออกแล้ว มันก็เหลือ 64 นะครับ มันก็เหลือ 64 เนาะ ไม่แน่อาจจะเป็น 64 ก็ได้ ตรงๆ เลย ความฝันทุกความฝันครับ มันเป็นไปได้หมดเลย แต่มันขึ้นอยู่กับโชคว่าเฮาสิซื้อถืกบ่เท่านั้นแหละ บางคนฝันแม่นแม่น แต่เฮาไปซื้อเลขตาม มันคือบ่ออกว่า <laughs> บางครั้งเนาะครับ มันขึ้นอยู่กับโชคจริงๆ ครับ 16 กันยาเนี่ย ก็ลองให้ทุกคนพิจารณาเบิ่ง เผื่อตัวเลขตัวใดหางหนึ่งมันจะมา ส่วนผมครับ กับภาวนาครับ ให้ทุกคนได้ถืกเลข 3 ตัวด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข 3 ตัวบน หรือ 3 ตัวโต๊ด หรือ 2 ตัวล่าง หรือจะเป็นลอตเตอรี่รางวัลไหนก็ได้ ก็อยากให้ถืกหมดทุกคนครับ บางเทื่อคนฝันแม่น ก็ฝันแม่นจริงครับ บางคนฝันเนี่ย ไม่เข้างวดนี้ งวดหน้าก็เข้า แต่งวดนี้ครับ ลองจดไว้ครับ ลองจดไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาเป็นแนวทางก็ได้ ผมคิดว่าผมมักนำอยู่เด้ มักนำอยู่เลขของลาวเนี่ยครับ แต่อย่างน้อยก็อยากให้มันออกครับ ให้มันออกแบบ 3 ตัวตรงๆ เลยก็ได้นะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดนี้ความฝันของเเม่พุธอาจจะมาให้โชคก็ได้ งวดวันที่ 16 กันยายน 66 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลาย สวัสดีครับ